คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราซื้อโทรศัพท์ใหม่ๆ แล้วมันมีเสียงเรียกเข้ามาตั้งต้นแบบเดียวกันแทบทุกเครื่อง แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่เปลี่ยนเลย ยอมใช้เสียงเดิมๆที่ติดมากับเครื่อง ทั้งที่เปลี่ยนได้ไม่กี่ขั้นตอน หรือเวลาที่เราไปสมัครอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต บริการออนไลน์ หรือแม้แต่การประกันชีวิต หลายครั้งสิ่งที่เราทำคือกดตกลงไปกับค่าตั้งต้นที่เขาเซตมาแล้ว ทั้งที่จริง ๆ เรามีสิทธิ์เลือกอย่างอื่นได้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเรียกว่า default effect พลังของค่าเริ่มต้นที่ทำให้คนจำนวนมาก ยอมอยู่กับสิ่งที่ถูกวางมาให้โดยอัตโนมัติ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังสู่ เข้าใจคนเข้าใจธุรกิจพอดแคสต์ วันนี้ผมมดแดงต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านจริง ๆ ที่ติดตามกันมาตลอด ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แม้บางทีไม่ได้ตอบเพราะงานประจำและการเลี้ยงลูกเล็กรัดตัวมาก แต่ผมซึ้งใจที่ทุกข้อความช่วยเติมพลังให้เดินหน้าทำรายการต่อ หัวข้อวันนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย Default Effect ไม่ได้แค่ทำให้เราใช้เสียงเรียกเข้าซ้ำๆ หรือยอมรับการตั้งค่าที่มากับเครื่อง แต่มันยังสามารถกำหนดอนาคตการเงิน การลงทุน การตัดสินใจด้านสุขภาพ และแม้แต่การเมือง เพราะแค่ช่องติ๊กถูกที่ถูกเลือกไว้แล้ว สามารถทำให้คนส่วนใหญ่ปล่อยผ่านไปได้ โดยไม่เปลี่ยนการตัดสินใจของตัวเองแม้แต่น้อย คุณฟังลองคิดภาพง่ายๆ เวลาเราไปซื้อซอฟต์แวร์หรือสมัครแอปใหม่ๆ บางทีมันมีปุ่มให้เราติ๊กเพื่อรับข่าวสาร หรือยอมแชร์ข้อมูล ซึ่งถูกติ๊กมาแล้วตั้งแต่ต้น หลายคนกดตกลงไปเลย เพราะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่จริง ๆ แล้วเรากำลังมอบสิทธิ์บางอย่างให้กับธุรกิจ โดยไม่ทันตั้งใจ แล้วทำไมมนุษย์เราถึงยอมอยู่กับค่าตั้งต้น เพราะสมองเรามักจะประหยัดพลังงาน การตัดสินใจแต่ละครั้งคือการใช้พลังงาน และเมื่อมีทางเลือกที่ถูกกำหนดมาให้แล้วแบบไม่ต้องคิดเพิ่ม เราก็มักจะยอมรับมันไปโดยอัตโนมัติ ธุรกิจ การตลาด และแม้แต่นโยบายสาธารณะ จึงใช้ Default Effect เป็นเครื่องมือสำคัญ เพื่อผลักดันให้คนจำนวนมากเลือกสิ่งที่พวกเขาต้องการ นี่คือพลังที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราคิดว่า ไม่คิดอะไรมาก แต่จริง ๆ แล้วมันคือการออกแบบการตัดสินใจที่ทรงพลังที่สุดวิธีหนึ่ง part ถัดไป ผมมดแดงจะเล่าให้ฟังว่าทำไม Default Effect ถึงมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมมนุษย์มากขนาดนี้ และมีงานวิจัยใดบ้างที่ยืนยันว่า เพียงแค่เปลี่ยนค่าตั้งต้น ก็สามารถเปลี่ยนอนาคตของคนทั้งสังคมได้ คุณผู้ฟังครับ ก่อนจะไปลงรายละเอียดว่า Default Effect ทำงานยังไง เรามาลองมองภาพกว้างกันก่อน มนุษย์ทุกคนมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน คือ เรามีพลังงานในการตัดสินใจจำกัด งานวิจัยทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า decision fatigue หรือความเหนื่อยล้าในการตัดสินใจ ในแต่ละวันเราต้องเลือกมากมายตั้งแต่จะกินอะไรตอนเช้า จะใส่เสื้อผ้าชุดไหนดี จะตอบอีเมลแบบไหน จะจัดการงานยังไง แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยอย่างจะกดรีโมทดูช่องอะไรดี ก็ใช้พลังงานสมองเหมือนกัน ดังนั้นเวลามีใครสักคนมาช่วยเลือกไว้ให้ตั้งแต่ต้น มันจึงกลายเป็นทางออกที่สบายกว่า นี่คือจุดที่ค่าตั้งต้นหรือ default เข้ามามีบทบาท นักวิจัยจากสแตนฟอร์ดและ MIT เคยทำการทดลองเรื่องนี้อย่างจริงจัง พวกเขาพบว่าแค่การเลือกตั้งค่าตั้งต้น สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของการตัดสินใจได้อย่างมหาศาล ตัวอย่างคลาสสิกคือการบริจาคอวัยวะ ในประเทศที่แบบฟอร์มสมัครใบขับขี่กำหนดค่าตั้งต้นว่า เข้าร่วมโครงการบริจาคอวัยวะ ถ้าไม่เข้าต้องติ๊กออก ผลคืออัตราการเข้าร่วมสูงถึง 90%ขึ้นไป ตรงกันข้ามกับประเทศที่ฟอร์มเว้นว่างไว้ ถ้าอยากเข้าต้องติ๊กเอง อัตราการเข้าร่วมกลับเหลือแค่ 10-20%เท่านั้น นี่ไม่ใช่เพราะคนประเทศหนึ่งใจบุญมากกว่าอีกประเทศ แต่เพราะการออกแบบค่าตั้งต้นที่เปลี่ยนพฤติกรรมคนทั้งสังคม อีกตัวอย่างที่น่าสนใจคือการลงทุนเพื่อการเกษียณ ในสหรัฐอเมริกา มีการเปรียบเทียบบริษัทที่สมัครแผนเกษียณเป็นค่าตั้งต้น คือพนักงานทุกคนจะถูกหักเงินเข้ากองทุนทันที ถ้าไม่อยากก็ต้องเขียนใบยกเลิกเอง กับบริษัทที่ไม่สมัครเป็นค่าตั้งต้น คือพนักงานต้องลงชื่อสมัครเองถึงจะหักเงิน ผลคือบริษัทกลุ่มแรกมีพนักงานออมเงินเพื่อเกษียณสูงกว่ากลุ่มหลังแบบชัดเจน ต่างกันเกือบเท่าตัวเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า default effect ไม่ได้แค่ทำให้เราขี้เกียจเปลี่ยนเสียงเรียกเข้า แต่มันกำหนดอนาคตทางการเงิน สุขภาพและคุณภาพชีวิตในระยะยาวของเรา ทีนี้ลองย้อนกลับไปคิดถึงชีวิตประจำวันของคุณผู้ฟังดูครับ คุณใช้แพ็กเกจโทรศัพท์ที่บริษัทเครือข่ายตั้งมาให้ตั้งแต่แรกไหม คุณยังใช้ค่าการตั้งค่าอีเมลหรือโซเชียลมีเดียที่มากับระบบ โดยไม่ได้เปลี่ยนเองหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งตอนเลือกกองทุน RMF LTF กี่ครั้งที่เราเลือกชุดที่เขาแนะนำโดยไม่ได้ไปอ่านจริงจัง ทั้งหมดนั้นคือ Default Effect กำลังทำงานอยู่กับเราแบบเนียนๆ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว ธุรกิจเข้าใจเรื่องนี้ดีมาก พวกเขารู้ว่าลูกค้ามักจะอยู่กับสิ่งที่ถูกตั้งมาให้แล้ว ดังนั้นการเลือกว่าจะตั้งค่าเริ่มต้นแบบไหน จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่คือกลยุทธ์
เช่น แอปสตรีมมิ่งบางเจ้า เวลาเรากดสมัครมันจะติ๊กค่าตั้งต้นเป็นสมัครแบบรายปี ซึ่งยอดจ่ายสูงกว่ารายเดือน หรือบางครั้งจะตั้งค่าให้ต่ออายุอัตโนมัติ โดยที่เราต้องกดยกเลิกเอง ธุรกิจรู้ว่าถ้าคนต้องมาลงแรงเพิ่มเพื่อเปลี่ยน หลายคนจะไม่ทำ นี่คือเหตุผลว่าทำไม Default Effect ถึงถูกเรียกว่าแรงเสียดทานที่มองไม่เห็น เพราะมันไม่ใช่กำแพงใหญ่ที่บังคับ แต่มันเหมือนเนินเล็กๆ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ปีนข้าม สิ่งที่น่าสนใจคือแม้แต่ในเชิงการเมือง ก็มีงานวิจัยว่าการตั้งค่าแบบ default สามารถเปลี่ยนอัตราการออกมาเลือกตั้ง หรือการมีส่วนร่วมในนโยบายสาธารณะได้ การออกแบบบัตรเลือกตั้งให้ค่าตั้งต้นเป็นเลือกตั้งทางไปรษณีย์ทำให้คนโหวตมากขึ้น การกำหนดให้ค่าตั้งต้นของแบบสอบถามว่า แชร์ข้อมูลกับหน่วยงานรัฐ ก็ทำให้คนส่วนใหญ่ยอมแชร์ข้อมูลโดยไม่คิดมาก ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า ค่าตั้งต้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเทคนิคเล็ก ๆ แต่เป็นการกำหนดทิศทางที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมมวลชนได้เลย ใน part หน้า ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่าทำไมสมองเราถึงชอบเกาะกับ default มากขนาดนี้ มันมีรากฐานทางจิตวิทยาและชีววิทยาอย่างไร แล้วธุรกิจสามารถออกแบบประสบการณ์ลูกค้าโดยใช้ Default Effect ให้ทรงพลังยิ่งขึ้นได้อย่างไร
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูกันว่าทำไมสมองของเราถึงรักค่าตั้งต้นขนาดนั้น เพราะจริงๆ แล้ว Default Effect ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่รากฐานมันมาจากธรรมชาติของมนุษย์ ที่พยายามลดความซับซ้อนของโลกลง ให้เหลือสิ่งที่ง่ายที่สุด สมองมนุษย์มีวงจรที่เรียกว่า cognitive ease หรือความรู้สึกสบายใจเมื่อไม่ต้องคิดอะไรมาก เมื่อเจอค่าตั้งต้นที่มีคนเลือกไว้ให้แล้ว มันเหมือนสมองบอกว่า โอเค แบบนี้น่าจะปลอดภัย เพราะถ้ามีปัญหาคนที่ออกแบบก็น่าจะรับผิดชอบ ดังนั้นการตามค่าตั้งต้นจึงให้ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และลดความกังวล อีกกลไกหนึ่งที่เกี่ยวข้องคือ status quo bias หรืออคติที่มนุษย์ชอบอยู่กับสิ่งเดิม ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง การเลือกเปลี่ยนแปลงคือการเสี่ยง สมองเรามีวิวัฒนาการมาหลายแสนปี ให้หลีกเลี่ยงความเสี่ยง ดังนั้นแค่มีช่องติ๊กไว้แล้ว หรือการสมัครมาให้แล้ว มันก็ทำให้เราคิดว่า การไม่ทำอะไรเลย คือการป้องกันตัวเอง และยังมี loss aversion หรือความกลัวการสูญเสียเข้ามาเสริม การจะเปลี่ยนจาก default ไปสู่สิ่งใหม่ เหมือนเรากำลังเสียบางอย่าง ถึงแม้สิ่งนั้นอาจจะดีกว่าก็ตาม ตัวอย่างง่ายๆ คือแพ็กเกจโทรศัพท์ที่มีอินเทอร์เน็ตน้อย พอมีโปรโมชั่นใหม่ที่ดีกว่า หลายคนก็ยังไม่ยอมเปลี่ยน เพราะกลัวขั้นตอนยุ่งยาก กลัวเสียสิทธิ์เดิมที่ไม่รู้แน่ว่าจะหายไปไหม ดังนั้น 3 กลไกนี้คือ cognitive ease status quo bias และ loss aversion คือเหตุผลหลักที่ทำให้ default effect มีพลังมากกว่าที่คิด ธุรกิจและนักการตลาดเข้าใจจิตวิทยานี้ดีมาก พวกเขารู้ว่าถ้าลูกค้าต้องลงแรงเยอะ ลูกค้าจะไม่ทำ ดังนั้นจึงออกแบบทุกอย่างให้ทางเลือกที่ต้องการเป็นค่าตั้งต้น และทุกอย่างอื่นต้องใช้แรงเพิ่ม ลองนึกถึงเวลาสมัครแอปสตรีมมิ่งครับ แพ็กเกจที่ถูกติ๊กไว้คือแพ็กเกจพรีเมียม เราต้องกดเปลี่ยนเองถึงจะได้แพ็กเกจถูกกว่า แต่หลายคนก็ยอมอยู่กับพรีเมียมไปเลย เพราะไม่อยากคิดต่อ หรือเวลาซื้อบัตรโดยสารเครื่องบินออนไลน์ ช่องเลือกประกันการเดินทาง มักจะถูกติ๊กไว้ให้แล้ว บางคนไม่ได้อยากซื้อ แต่ก็กดผ่านไป เพราะไม่อยากย้อนกลับไปแก้ไข สิ่งที่น่าสนใจคือ Default Effect ไม่ได้มีแค่ด้านธุรกิจ แต่มันยังถูกใช้เพื่อสร้างประโยชน์ทางสังคมด้วย เช่น การตั้งค่าเริ่มต้นให้คนเป็นผู้บริจาคอวัยวะ หรือการสมัครเข้าร่วมโครงการบำรุงสิ่งแวดล้อมโดยอัตโนมัติ ผลลัพธ์คือ อัตราการเข้าร่วมเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่า การออกแบบค่าตั้งต้นไม่ใช่เพียงการขายของ แต่คือการกำหนดพฤติกรรมของคนในระดับมหภาค แล้วทำไม Default Effect ถึงน่ากลัว เพราะมันทำงานแบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว เราอาจจะคิดว่าเรามีอิสระในการเลือก แต่จริงๆ แล้วการเลือกนั้นถูกกำหนดทิศทางไว้ตั้งแต่ต้น และเราก็แค่เดินไปตามทางที่มีคนโรยพรมแดงไว้ให้ ดังนั้น ถ้าคุณผู้ฟังอยากตัดสินใจได้อย่างมีสติ สิ่งแรกคือ ต้องถามตัวเองเสมอว่า นี่คือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือแค่ค่าตั้งต้น เพราะแค่เปลี่ยนคำถามนี้ สมองเราก็จะตื่นขึ้นมาจากโหมดอัตโนมัติ ใน part ถัดไป ผมจะเล่าให้ฟังว่า ธุรกิจระดับโลกออกแบบ Default Effect ยังไง ทั้งในวงการเทคโนโลยี การเงิน การแพทย์ และแม้แต่การเมือง และคุณผู้ฟังจะได้เห็นว่า แค่การวางค่าตั้งต้น สามารถทำเงินมหาศาลให้บริษัท หรือเปลี่ยนอนาคตของทั้งประเทศได้อย่างไร คุณผู้ฟังครับ ถ้าเรามองไปที่โลกธุรกิจ จะเห็นเลยว่า Default Effect ถูกใช้ในแทบทุกวงการ บางทีเราแทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า เรากำลังถูกเลือกแทนตั้งแต่แรกแล้ว เริ่มจากวงการเทคโนโลยี สมาร์ทโฟนคือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดที่สุด ลองนึกถึงเครื่องที่คุณซื้อมาใหม่ครับ ทุกอย่างถูกตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เสียงแจ้งเตือน ภาษาระบบ ไปจนถึงเบราว์เซอร์ที่ใช้เปิดอินเทอร์เน็ต และบริษัทเทคโนโลยีรู้ดีว่า ค่าตั้งต้นเหล่านี้กำหนดพฤติกรรมผู้ใช้ได้มหาศาล เพราะคนส่วนใหญ่ไม่เปลี่ยน กรณีดังระดับโลกคือการฟ้องร้องเรื่องการผูกขาดเบราว์เซอร์ Microsoft เคยถูกกล่าวหาว่า การตั้ง Internet Explorer เป็นเบราว์เซอร์เริ่มต้นใน Windows ทำให้ผู้ใช้ส่วนใหญ่ไม่เปลี่ยนไปใช้เบราว์เซอร์อื่น นี่คือตัวอย่างที่ Default Effect กลายเป็นอาวุธเชิงธุรกิจอย่างแท้จริง หรือในยุคใหม่ บริษัทมือถือมักตั้งค่า Search Engine เริ่มต้นไว้ในเบราว์เซอร์ของตัวเอง Google จ่ายเงินมหาศาลให้ Apple เพียงเพื่อให้ Safari ใช้ Google เป็นค่าตั้งต้น เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าไม่มีการเปลี่ยน ผู้ใช้ส่วนใหญ่จะค้นหาด้วย Google โดยอัตโนมัติ นี่คือดีลที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี แค่เพราะค่าตั้งต้น ในโลกการเงินก็มีเรื่องคล้ายกัน ธนาคารหรือแอปการลงทุน มักตั้งค่าเริ่มต้นให้ตัดเงินอัตโนมัติเข้าบัญชีออมหรือเข้ากองทุนที่เลือกไว้แล้ว ถ้าลูกค้าไม่อยากก็ต้องกดยกเลิกเอง ผลคือผู้คนส่วนใหญ่ไม่กดยกเลิกทำให้ธนาคารมีเงินหมุนเวียนมหาศาล และลูกค้าก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังออมเงินอย่างมีวินัย ทั้งที่จริงแล้วแค่ไม่ได้เปลี่ยน วงการ Subscription หรือบริการรายเดือนก็ใช้ Default Effect เต็มๆ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง Netflix หรือ Spotify ตั้งค่าต่ออายุอัตโนมัติเป็นค่าตั้งต้น ถ้าผู้ใช้ไม่อยากต่อก็ต้องเข้าไปกดยกเลิกเอง หลายคนตั้งใจจะใช้แค่ฟรีเดือนแรก แต่พอเลยเวลาไปกลับถูกตัดเงินต่อเนื่อง จนบางครั้งก็ใช้ไปหลายเดือนโดยไม่รู้ตัว นี่คือพลังของ Default Effect ในการสร้างรายได้ซ้ำๆ แบบที่ธุรกิจเรียกว่า recurring revenue แม้แต่ในวงการแพทย์และสุขภาพ Default Effect ก็ถูกใช้เพื่อประโยชน์ของผู้ป่วย เช่น โรงพยาบาลบางแห่งตั้งค่าเริ่มต้นว่า ให้ยาปฏิชีวนะเฉพาะเมื่อแพทย์สั่ง แทนที่จะปล่อยให้คนไข้เลือกเองว่าจะขอหรือไม่ ผลคือการใช้ยาปฏิชีวนะเกินความจำเป็นลดลงแบบมีนัยสำคัญ หรือในบางประเทศ บริษัทประกันสุขภาพตั้งค่าต้นว่า ผู้เอาประกันต้องเข้าร่วมโครงการตรวจสุขภาพประจำปี หากไม่ต้องการถึงค่อยยกเลิกทำให้อัตราการตรวจสุขภาพเชิงป้องกันสูงขึ้น และช่วยลดต้นทุนระยะยาวได้จริง ส่วนในเชิงการเมือง Default Effect ทรงพลังยิ่งกว่า บางรัฐในอเมริกาเคยทดลองให้การลงทะเบียนเลือกตั้งเป็นค่าตั้งต้น เช่น เมื่อคุณไปทำบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ คุณจะถูกลงทะเบียนเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอัตโนมัติ ถ้าคุณไม่ต้องการถึงค่อยยกเลิก ผลลัพธ์คือ อัตราผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพิ่มขึ้นทันที
สิ่งนี้ทำให้หลายฝ่ายถกเถียงว่าการออกแบบค่าตั้งต้นคือการผลัก หรือ nudge ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น เราจะเห็นได้ว่า Default Effect ไม่ได้เป็นเรื่องเล็กๆ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับธุรกิจและนโยบายสาธารณะ สิ่งที่น่ากลัวคือ มันทำงานอย่างเงียบเชียบ เราอาจจะไม่รู้เลยว่า ตลอดเวลาเรากำลังถูกค่าตั้งต้นกำหนดชีวิตอยู่ แล้วคำถามคือ เราควรจะรับมือกับมันยังไง ในเมื่อมันฝังอยู่ในเกือบทุกการตัดสินใจรอบตัวเรา ใน part ถัดไป ผมจะพาคุณผู้ฟังไปสรุปว่า Default Effect สอนอะไรเราได้บ้าง ทั้งในฐานะผู้บริโภคที่ต้องระวัง และในฐานะนักธุรกิจที่สามารถออกแบบประสบการณ์ลูกค้าได้อย่างมีพลัง และที่สำคัญคือ เราจะทำยังไงให้เราเลือกด้วยสติ ไม่ใช่ถูกค่าตั้งต้นเลือกแทน
คุณผู้ฟังครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของการพูดคุยเรื่อง Default Effect กันแล้ว ถ้าลองย้อนกลับไปฟังตั้งแต่ต้น เราจะเห็นชัดเจนเลยว่า ค่าตั้งต้นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นเหมือนเงามืดที่คอยกำหนดทิศทางการตัดสินใจของเราอยู่ทุกวัน คำถามคือ เราควรทำยังไงกับมัน ในฐานะผู้บริโภค เราต้องเริ่มจากการตระหนักว่า ค่าตั้งต้นคือการออกแบบไม่ใช่ความบังเอิญ ทุกครั้งที่เราเห็นช่องติ๊กถูก ทุกครั้งที่เราถูกสมัครอะไรให้ตั้งแต่แรก เราควรถามตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่เราเลือกจริง ๆ หรือแค่เขาเลือกให้เรา แล้วเราเดินตามโดยไม่คิด ตัวอย่างง่ายที่สุดคือ subscription ถ้าเราจะสมัครสตรีมมิ่งควรตรวจสอบเลยว่า มีการต่ออัตโนมัติหรือไม่ ถ้าไม่อยากเสียเงินเกินกว่าที่ตั้งใจไว้ ต้องเข้าไปกดยกเลิกตั้งแต่แรก หรือถ้าซื้อของออนไลน์ ต้องเช็คว่ามีการเพิ่มประกันพิเศษเข้ามาแบบอัตโนมัติหรือเปล่า เพราะบ่อยครั้งธุรกิจไม่ได้ตั้งใจช่วยเราเลือก แต่กำลังขายสิ่งที่ทำกำไรให้เขามากกว่า อีกบทเรียนคือ เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนค่าตั้งต้น หลายคนยังใช้แพ็กเกจมือถือเดิมๆมาหลายปี ทั้งที่มีแพ็กเกจใหม่คุ้มกว่ามาก หลายคนยังใช้เบราว์เซอร์หรือ Search Engine ที่มากับเครื่อง ทั้งที่มีตัวเลือกที่ปลอดภัยหรือเร็วกว่า แค่เราเริ่มตั้งคำถามกับ default สมองเราก็จะตื่นขึ้นมา แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ามาก ในอีกด้านหนึ่ง ถ้าคุณผู้ฟังทำธุรกิจ Default Effect ก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ลองคิดดูครับว่า ถ้าคุณอยากให้ลูกค้าลงทะเบียนรับข่าวสาร คุณสามารถทำปุ่มสมัครที่ติ๊กไว้เป็นค่าตั้งต้น โอกาสที่ลูกค้าจะอยู่ในระบบคุณก็จะสูงขึ้นหลายเท่า หรือถ้าคุณอยากให้ลูกค้าเลือกแพ็กเกจที่เหมาะสมกับธุรกิจ คุณสามารถออกแบบให้แพ็กเกจนั้นเป็น recommended plan และตั้งไว้เป็น default ส่วนแพ็กเกจอื่น ก็ให้ลูกค้าคลิกเปลี่ยนเอง ธุรกิจที่เข้าใจหลักการนี้สามารถสร้างรายได้แบบต่อเนื่องโดยไม่ต้องบังคับลูกค้าเลย
สิ่งที่สำคัญคือการใช้ Default Effect อย่างมีจริยธรรม เพราะเส้นแบ่งระหว่างการช่วยลูกค้าตัดสินใจ กับการบังคับกลายๆนั้นบางมาก ถ้าใช้เพื่อประโยชน์ของลูกค้า เช่น ตั้งค่าเริ่มต้นให้มีการออมเงินเกษียณ หรือเข้าร่วมโครงการเพื่อสุขภาพแบบนี้ ถือว่าเป็นการใช้ Default Effect ในทางที่ดี แต่ถ้าใช้เพื่อดึงเงินจากกระเป๋าลูกค้าโดยที่เขาไม่รู้ตัว นั่นก็ไม่ต่างจากการลวงให้ตกหลุม ดังนั้น บทเรียนใหญ่ที่สุดคือ 1. ในฐานะผู้บริโภค เราต้องตื่นรู้และไม่ปล่อยให้ค่าตั้งต้นเลือกแทนเรา 2. ในฐานะนักธุรกิจ เราต้องออกแบบค่าตั้งต้นอย่างชาญฉลาด แต่ก็ซื่อสัตย์ 3. ในฐานะสังคม เราสามารถใช้ Default Effect เพื่อผลักดันสิ่งดีๆ เช่น การบริจาคอวัยวะ การออมเพื่อเกษียณ หรือการป้องกันโรค ถ้าจะสรุปสั้นๆ Default Effect คือเครื่องเตือนใจว่า หลายครั้งเราคิดว่าเราเป็นคนเลือก แต่จริงๆ แล้วการไม่เลือกก็คือการถูกเลือกไปแล้ว คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่อยากฝากท้ายเอาไว้คือ ครั้งหน้าที่คุณเจอค่าตั้งต้น ลองหยุดสักนิด แล้วถามตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจริง ๆ หรือมันเป็นเพียง default ที่ใครบางคนอยากให้ฉันเดินตาม แค่คำถามเดียวนี้อาจช่วยให้คุณได้ตัดสินใจด้วยสติ และอาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตการเงิน สุขภาพ และอนาคตของคุณได้เลย นี่คือทั้งหมดของตอน Default Effect ทำไมคนยอมอยู่กับค่าตั้งต้น หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ทั้งมุมมองเชิงจิตวิทยา เศรษฐศาสตร์พฤติกรรม และกลยุทธ์การตลาดไปใช้ ถ้าชอบตอนนี้ฝากแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ฟังด้วย เพื่อให้พวกเขาไม่ตกเป็นเหยื่อของค่าตั้งต้นโดยไม่รู้ตัว และเช่นเคยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์จริง ๆ ต้องขออภัยถ้าไม่ได้ตอบเพราะงานประจำและการเลี้ยงลูกเล็กค่อนข้างรัดตัว แต่ทุกข้อความของคุณผู้ฟังคือแรงบันดาลใจให้ผมทำต่อ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชวนให้เราเข้าใจคน เข้าใจธุรกิจไปพร้อมกัน